สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น EP สั้นๆนะครับนะก็สำหรับ EP นี้ผมจะเอานะผมประหลอดนะครับผมวัดไข้นะครับนะ ไปวัดกับ ส้มซ่านะครับนะผมจะดูอุณหภูมิส้มซ่านะครับนะ ที่ดูบ่อยๆนะครับผมเพราะว่าส้มซ่านะผมมันไม่แสดงอาการนะครับผมก็เลยต้องใช้ประหลอดนะครับเนี่ย ก็เลยต้องใช้ประหลอดนะครับต้องใช้ประหลอดนะผมวัดไข้ นะครับนะ ก็ถ้า อุณหภูมิส้มซ่านะผมต่ำกว่า100ฟาเรนไฮต์ก็ แสดงว่าใกล้คลอดแล้วนะครับผมใกล้คลอดแล้วนะครับผมส้มซ่านี้มันจะ ยังไงครับผมมันไม่ค่อยมีที่ ท่าทางที่ว่าจะ หารังนะครับผมไม่ค่อยจะหอบแบบ <laughs> อะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับผมมันก็จะนั่งนิ่งเฉยๆเลยนะครับนะ ต้องวัดบ่อยๆนะผมต้องวัดบ่อยๆสำหรับส้มซ่านะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าอุณหภูมินะผมจะเท่าไหร่นะครับผมไปดูกันครับผมไป ครับผมก็อุณหภูมิส้มซ่านะผมตอนนี้ก็37นะครับผม 37.8 นะครับนะ ก็ระหว่างก่อนที่ผมจะพาไปผ่าคลอดนะผมก็จะวัดแบบนี้เรื่อยๆก่อนนะครับนะ ก็พี่ๆน้องๆคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์นะผมก็ วัดดูบ่อยๆเหมือนผมก็ได้นะครับนะ เราจะได้รู้นะครับนะ ตอนนี้คือเวลาประมาณ 3:44 นะครับผมนะ ก็วันหนึ่งนะครับผมก็วัดอย่างน้อย 4-6 ครั้งนะครับผมต่อวันนะครับนะสำหรับการวัดอุณหภูมินะผมว่า น้องหมาเรานะผมใกล้คลอดหรือยังนะครับนะ อันนี้คือช่วง 60 วันแล้วนะครับผมช่วง60 วันแล้วนะครับผมนะ เราก็วัดเรื่อยๆนะครับนะ ก็ถ้า วัดแล้วถ้ามันต่ำกว่าเกณฑ์นะครับผมถ้ามันต่ำกว่าเกณฑ์100ฟาเรนไฮต์นะผมก็ถือว่าน้องอ่ะใกล้คลอดเต็มที่แล้วนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเรามาวัดกันใหม่ครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม